ข่าวต่อไปเอาผิดแล้วเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉว่ามูลนิธิเป็นต่อกรุ๊ปไม่ได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิจริงๆแถมยังเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการฟอกเงินของกลุ่มธุรกิจสีเทาด้วยล่าสุดทางกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลมูลนิธิไปแจ้งความเอาผิดกับมูลนิธิดังกล่าวแล้วครับ นายรัฐวิทย์จิตสุจริตวงศ์ผู้อำนวยการส่วนการสอบสวนคดีอาญากรมการปกครองเปิดเผยว่าหลังจากที่ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงในฐานข้อมูลไม่ปรากฏการจดทะเบียนมูลนิธิในชื่อดังกล่าวจริงๆก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีกับมูลนิธิเป็นต่อกรุ๊ปจำกัดในสามข้อหาคือ หนึ่ง ไม่ได้มีการจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิ สอง ความผิดตามพรบควบคุมการเรี่ยไรและ สาม พรบคอมพิวเตอร์นำข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ส่วนจะมีความผิดอื่นใดเพิ่มเติมหรือไม่เรื่องนี้เดี๋ยวกรมการปกครองจะประสานงานอย่างใกล้ชิดกับกองปราบซึ่งเดี๋ยวจะต้องสอบสวนขยายผลกันต่อไปครับ